รู้หรือไม่ ช่องสี่เหลี่ยมนี้คืออะไร
สวัสดีครับท่านผู้รับชมทุกท่านเราจะกล่าวถึงปุ่มชิปล็อกนะครับ
Wow!
ปุ่มชิปล็อกที่ว่านี้นะครับจะอยู่บริเวณคันเกียร์นะครับซึ่งหลายๆท่านอาจจะ มีความสงสัยว่า มีไว้ทำไมนะครับในการนี้เราจะมานำเสนอว่า มีไว้เพื่ออะไรนะครับ
Okay.
หลังจากนะครับ เมื่อมีการจอดรถ นะครับในกรณีไปจอดขวางคนอื่นเขานะครับ แล้วเราทำการดับเครื่องแน่นอนในกรณีที่เรา ดับเครื่องแล้ว ดึงกุญแจออกมาจะต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์ P เท่านั้นก็เท่ากับว่าในตำแหน่งเกียร์
Okay.
P จะเข็นรถไม่ได้ ดังนั้นหลังจากที่เราเอากุญแจออกมาจากคอพวงมาลัยแล้ว ให้เรานำกุญแจนะครับ เสียบลงไปในรูชิปล็อก นะครับโดยกดค้างเอาไว้
Okay.
หลังจากนั้นเอามืออีกหนึ่งข้างนะครับเลื่อนมาที่ที่ตำแหน่งเกียร์ N เพียงเท่านี้การจอดรถของท่านก็จะเป็นเรื่องง่ายนะครับทำให้สามารถเข็นได้ในกรณีจอดขวาง นะครับ และนี่คือเรื่องราวของปุ่มชิปล็อกขอขอบคุณและสวัสดีครับ